เอ้า
ลูกลุงพาย
ยังมาเว่าอ้ายได้ปากเสียเอื้อย
เอื้อยฮะ
เออ
ตุ้ยตุ้ยเนี่ยนะตบปาก
อืม
เออตกปากตัวเองเดี๋ยวนี้
ตบปาก เออ
เธอบ่เห็นบ่พบแก้วตอนนี้
เออ
ถูก
เออ เอามาไม่จ้ะ
ถ้าแม่อยากนู้นะคอยตั้งน้ำใส่หูมันก็เอาแล้วอยากได้สักสักโตน้ำใส่หูมันละกะ
ลายประดับบ่เฮ้ย
อันนี้คอยบ่ได้กินหนู
เออ
หนึ่งช่องเตือ
กราบสวัสดีอีกรอบพี่น้องตึกแล้วก็มากินอีกนะจ๊ะ
บ่แล้วคอยบ่รู้เจ้าค่ายเคย
เออ หนอ
ไม่ถ่ายเนาะ
หือ
ยกขึ้นเลยใช่ไหม
จ้า
มึงสิสู้เล็กย่าง
เออ
ฮะคอยสิเฮ็ดดอก
บ่าวเอื้อเพิ่นครัวป่าพี่น้องเนาะ
คอยว่าอันท่านเอามันเอาขึ้นมาไว้อยู่ที่จะบ่ได้
อ่ะซ้ำกินเด้อเฮ้ยบ่อะไร
นี่ดิ
ลงคิดลงเปิด
เออ
เออนี่นี่เอาไว้
มันสิเฮ็ดไห้ตามันเฮ็ดเป็นมันว่า
อืม นี่แหละพี่น้องร้อยอังละอันล่างอยู่นี่แหละจ้า
เต็มละอะเออน้ำนะเฮ้ย
เออ
เออเปิดแล้วก็ลงไป
เอาไปกินไหมคะ
มาจ้าผู้พูดโพเนาะ สวัสดีจ้าล้างถ้วยล้างบ่วงอะไรยังไง
บ่ได้ใส่เสื้อหอยเด้อจ้า
อืมล้างถ้วยล้างบ่วงพี่น้องเอ้ยเออปิ้งบ่เฮ้ย
พี่
จ้า อืมทางนี้ก็ล้างถ้วยล้างบ่วง ทางนี้ก็ครัวจ้าโอ้ยกองแกงกองไว้ก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม
หุงข้าวแบบบ้านๆได้
อืม
ข่อยกะว่าบ่ได้อยากขี่แต่มันเปลืองบ่คิดไปคิดมากก็กินเบิดมันได้รออยู่
เอาครัวเฮ้ยครัว อืมๆๆๆๆๆๆเออ
อร่อยก็มีแต่ซื้อมันแท้แห่งมีพาไปกินเยอะ
บ่เอื้อครัวป่าพี่น้องเออ
ท่านถ้าท่านมันบอกพ่อกินอันนี้กูไปสามมันมึงมากิน
อ้าวก็จั่งเบิ่งตอนปิ้ง
มึงเอากินเหล้า
นี่นะพี่
อีกหนึ่ง
ลาย
ต้องปิ้งมันนะ
จ้ากันมามันเลือกกินแล้วพี่
ปิ้งบ่เฮ้ย
เออเฮ้ยไปหาเตรียมอัน
ให้กินอยู่ดอก ยันตานี่บ่เรือ
แนวเอือบ
เออนะอวบปะ
อืม
เฮ้ยปินมาเนอะ
อืม
อาร์ตคือ
ปิ้ง
เออ
เดี๋ยวแล้ว
ป่ากระใส่ขี่ไว้ให้แล้วเบิดแหละ
คืออยู่เฮ้ย อืม คืออยู่เออ
มันมืดนะ
อ้าวพี่น้องบัดนี้ก็สิได้ทำการปรุงโคเลโคเลแล้วบัดนี้เนาะอืม
ใส่น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยสักเล็กอ๋อบ่ทันได้เปิดสดจำได้เฮ้ย
เปิดสูตร
เออ
อันเราบันไข่
เปิดซิง
อืม
เราเปิดแล้ว
เปิดซิง อืม เอาเฮ้ยใส่
ซื้อหลายๆ
มันจะเซ่
อืม
มันระเบิด
โอ้ยเบิร์ดกับไอ้แขกแล้วรวยอยู่
ผู้
แต่ย่าม
รวยมาก
รวยมากว่ะไอ้แขก
มันรวยจะตาย
รวยจะตาย
อืม
อย่าว่าได้ซอเกต
หือ
โห
บ่
ที่ไปซ้าย
ถอดเลย
ผงวิเศษเฮ้ยผ้ามีแต่ผ้าไทย
ถอดทำ จั่วจั่ว
นิสัย
อ้าวจ้า ปรุงต่อไปจ้า
ตามเลยเด้
สไลด์แซ่บหลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อย
อยู่เรืออยู่ซ้าย
ใช่ผัดไทยละ
ฟ้าไทยในกระปุก
บักพริกอยู่เรือเกลืออยู่เพื่อนหมู
แม่นบอก
แม่นบ่คือว่า
โอกิโล
เป็นซุงชูรส
ไม่มีเอานี่ไง
เออ
โอ้ยเขาคุอ่ะเฮ้ย
ข้าวคั่ว
นี่
ข้าวคั่วจ้าใส่ข้าวคั่วบ่เฮ้ย เออ เนาะ
ทำไมหน้าฉันเลี่ยมมากๆอยู่
อืม
อีตุ้ยกูบ่แน่กูมาไก่ผู้บ้ามึงเลยมึงไป
อืมพู้นๆ
มือบุญจะเสียมาใหม่เด้อมาหีบแล้วดูอยากใกล้กับใกล้เด้อเธอบ่ได้เรียกคือตันดอก
ใส่ฝาท้ายเจ้านะ เฮ้ย ฝาท้ายเจ้าอยู่ไหน
เอียงก็
รสดี
นั่นเด้นั่นบอกใส่นั่น
รถดีบ่มีมีแต่ขาดไทยเอียงอะไร
ใส่ในใสจะใส่ในใส
อืม
ไปใส่ต่ำ
เออก็ใส่แต่ละกระยาได้เลย
โอ้ยเกิดขอกระใส่พอแห้งแล้วเป็นโรคก็ใส่เบิดแล้ว
อ้าว
ก็ไม่ได้บอกกันเนาะ
อ้าวต่ำก็ต้องปลูกมันแล้วแต่ว่าเฮ้ยเนาะ
เออ ตายบาดนี้ซ้ำสิเค็ม
มันคิดว่าแม่รถบ้านโพ้นมาขวำใส่ป่าตัวนี้บอสอะ
เออ เฮ้ย
คอยใส่เบิดคุณเนี่ยซื้อรถซื้อรางคอยใส่เบิ
แค่นี้แต่บ่ได้ใส่ซอสซอสจะบ่ทันใส่เป็นบ่
ดกดกดกด กูย่านได้กินต้มป่าใส่เกลือเด้
อืม
โอ้เฮาก็บ่ได้ใส่ลายละตุ้ย
ท่านบอก
อืม
เต็มเจ้า
คันคันว่านั่นนั่นแล้วก็เจ้าก็ไปเอาห้องเจ้ามาแล้วก็มักแล้วก็เอามือ
บอกว่าข่อยจะบ่กินอยู่เฮือน
อืม
เอามัดใส่กันนะดิ
กับมักใช้กันกับห่อเมือกวะ
เออ เออ
บ่อยากให้
มันจากบ่เปลือกบ่พริกบ่แดกมันนัว
หู บ่บ่อยากมากก็จะเอาแบบนั้น
อืม
มันก็เข้มแหละนี่นะ
อืม
เจ้าแจ้มาก่อน
เฮ
โอ้ย
้ยบ่ได้ว่าสิแจ๊ะเด้อ
แจ้เบิ่งแล้วกระทบที่บ่ได้คืน
อืม
ไม้สิแจ้ให้นี่
อืม
อ่า
ค่อยเจ๊อยู่เลยค่อย
ป่าน่ะแจ้ถ้าไก่ขอบแจ้
เจ๊ไปท่องทิม
อืม
แต่มันเจ็บจะมามาก
ไก่กับแจ้อยู่แล้วขอปี
เอามาเจ๊เอา
มาแจ้บังลูกเจ้านะ
เจ๊ให้แน่
ลีนมาได้ลายปันใด
อืม
น้ำตาลอีกน้อยหนึ่ง
พอแล้วน้ำตาลบวงหนึงอย่าได้น้ำตาลก็
อืม
นวดอีกแล้ว
ไม่ใช่ทุ่งอยากจะนำมาดิ
ใช้เส้นหยัง
ไปใส่ป่ามากิน
พู้
เบิ่งเนี่ย
ถุงยางบ่
ทั้งกินทั้งห่อพี่น้องเอ๊ย
เจ้าเสียไว้โย
ทั้งกินทั้งห่อจ้า
ป่าจะนับไปเอาไว้จังสิเอา
นะพี่น้อง
เอาไปเฮ้ยไปปิ้งเฮ้ย
เจ้าเสียไว้จักโตไปเอาไว้
เอาไม่ไหม้ใช่ไหม
เอาไหม้ๆเฮ้ย
เฮ้ยเอกสิเป็นทักกล้องให้ตัวใส่ตัวพ่อพี่
โอ้
เอาตัวนี้ไปเอาต้ม
เอาโลด
นั่นคงน่ะเด้นั่น
อืม เอา
เนาะเออ
เอาตัวนั้น
ไปจ้ำไว้เจ้าเนี่ยเอาป่าไปไว้
กันเองปิ้งย้ำได้แหละเนาะ
ไหม้บ่เฮ้ย
โตขอไว้
เอาไม่ไหม้เลย
มโนราทอดไข่อีกแล้วบ่ภายในอยากแห้งอยู่เด้อ
เจ้าไก่เสียงก้อยเขาไปขึ้นเสียงนี่
ไปแห้งอยู่ได้
อืม
ได้ใส่เจ้าสิไว้ได้ใส่
นอนนอนมาอ้อมจับไก่นั้นขึ้นเสียงนี่เนาะมามา
เจ้าสิใส่ยังไง
เอาปิ้งเฮ้ยปิ้ง
ปล่อยลงชุ่มโลด
อืม กินแล้ว อืม
อยู่ไหอยู่บ้านอะไร
เป็นอะไรเฮ้ยบอก
หือ
นั่นนั่นนั่นเจ้า
ว่าบนวด
นะ
รถถีบนั่น
แหกแก้เตอะ
ปิ้งจ้ะปิ้งจ้า
เข้มอยู่ได้
มาได้ดอก
เข้มแม่นบ่
นัวพอดี
พอดีเราแห่งว่า
ใส่ใส่เจ้าสิใส่ไข่ป่าจะดิ
ปกติใช้ตู้คือกันใส่
อืม
ทุกอย่างเหรอเออใส่แล้ว
ทุกอย่างมึงไปใต้นะเฮ้ยพักแพ้วมึงน่ะ
โอ้
ใส่ไก่นะมันไปบ่
เหลือบแสงไฟเนาะ
สิยุบบ่
นี่ละจ้าพี่น้องจ้าใส่เถื่อละน้อยก่อนเนาะ น้อยหักเต็มเด้
เอา
อ
เออใส่แล้วนี่ไก่
นอนจ้างมัน
อืม
ไก่ผู้สิยุบนั่น
เอาทางนั้นก็จับไก่อีกแล้วพี่น้อง
มันแล่นออกจากเพื่อนเตียง
เอาไปไล่มาสิยุบใหม่ดิ
ทางนั้นก็จับไก่อีกแล้วจ้า มันเข้าพื้นเตียงบ่ไก่ซื้อมานี้
จักเด้อ
เอา
นี่เฮ็ดออกจากกระสอบ
เอามาก็สิยุบให้ไปแน่มา
ยุบอีหยัง
ยุบไปให้ข้าเจ้าก่อน
ยุบไก่ใส่คำว่ายุบ
มันแล่นลงแล้วมัน
ไปแล้ว
อ่ะมันก็เฮียแต่ว่า
มันแล่นลงไปน้ำไก่บอกว่าไง
อ่ะมันก็อันนั้นแหละแต่ว่า
ฮะ
มันก็ไปแต่ว่า
เออมันบุไปใช่ดอกมันมีแค่คนแต่เดียว
เอ
เออ
อ
ฮะ
อืม อืม อ้าวทางนี้ก็เก็บเมื่อกินว่าซั้น
บ่ได้อยากเอาไว้ได้อยากเอาบ่กินได้
เมื่อกินอยู่เรือน เออ
ทั้งกินทั้งห่อ
ทั้งกินทั้งห่ออีหลีของแท้
จ้า
อืม
อะไรมันก็มีเราไม่มีเราก็กิน แต่ว่าเฮ้ย
อืม
เราจะแคร์ทำไมเนาะ
เออแนวนั้นบ่ทั้งกินทั้งห่อ
เอายุบได้เซยเฮ้ย
บ่อยู่ในซุ้มอันนั้นนั้น
อืม
อืมเนาะเฮ้ย
เจ้าคือให้ผู้เจ้าขอสองตัว
ขยะคว้าเข้ามาดูป่า
อืม
อืมมาเพิ่นเอาเต็มถุงมาให้ผู้เจ้าไว้สองตัว
เออๆ
เขามาดูได้กินนะ
สองโต๊ะบ่เฮ้ย
เออสองตัวเพิ่นเฮอเขานั่น
เขามาดูได้กินไปแจกเขาเองยัง
อืม
เขาไม่สั้นนะ
อันขั้นตอนขวางก็ว่าว่าพ่อแล้วพ่อเรียกกะ
อืม
อย่าแลกไปฉัน
ให้แม่นสั้นนะบ่พ่อให้เขาคุณ
อืม
บ่กินมันเบิดนี้
แนวนั้นติเฮ้ย กินหลายมื้อเนาะ
จะไม่ขอแนะนำทุกอย่างตัวใหญ่ตัวนี้ไว้ที่ซ่อนเฮ้ย
อืม
บางมือเนี่ยมันมันบ่คุ้มแจ้งแบบว่า มือได้บ่แดด
อะซ้อนซ้อนซ้อนแล้วมากิน ใส่ตู้ไว้บ่กิน อืม
อย่ามาบอกกลุ่มแจ้งเด้อเขาคอยแจ้งเด้อ
เฮ็ดหยังเฮ้ย
เดี๋ยวซ้าย
โซลาร์เซลล์นะ
บอกไพ่นะแจ้งกันยังงงงๆอยู่
เออ
ตานางน่ะทั้งกินทั้งหิว
ทั้งกินทั้งห่อไอ้แขกเอ้ย
ธรรมดาแต่ว่าเอ้ย ของแน่โมของหมูบริแต่อย่างแน่สิแตก
บ่ได้ใส่ตู้ไว้บ่
จะทราบว่าจะให้มาใกล้ดิ
อย่าลืม
จะไว้ได้เป็น
ฉันมาละเอียงกับเต้นอยากได้
เพราะอยากให้มาแต่ยากเพราะเขามาเอง
อืม
เปล่านะ
เออ
เปล่าส่วนนะ
เปล่าส่วนนะบ่เออโอ้
เปล่าส่วนนะ เอาตัวนั้นน่ะลูก
อ้าวสบายดีพี่น้อง
ห่อจ้ะ สบายดีจ้า
อืม
มาแต
ฉัน่มาแล้วเป็นอันอยากได้นะ
เออ
ได้แต่ว่าโหย
เออเออจังนั้นจังบ้าง
อืม เอาจ้าตำหยังเฮ้ยตำแจ่วบ่แจ่วหยังแจ่วบักนาวหรือแจ่วซีฟูดจ๊ะ
พูดอีกแล้ว
ซีฟูดอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้กินแจ่วซีฟูดอยู่สองครั้ง
นางอันนี้ก็บ่ปกติเฮ้ย
ค่อยนะฮะเฮ็ดนะ
แถวอย่ากินแต่ซีฟู้ด
นั่งน่ะบ่มีอติสิน
อืม
ชีมือข่อยอีก
เข้าว่ะ
ใครเมบ่
แล้ว
บอ
อืม
เรื่องเฮ็ดบ่เป็นนะ
เบอร์
พุงอันนั้นก็เป็น
คอยนะปีนี้บ่ปกติแต่ว่าพัวนะ
หมอหุงข้าวไฟฟ้า
คันนั่งก็บ่ห้ามเฮิงปีนสินก็บ่เอา
คอยบ่ปกติหม่องอยากได้พัวลายไปกันอยากได้
เออ เนาะพูดว่างามเนาะพูดว่าเจ้างามคันได้ว่าคนเกิดวันศุกร์แล้วพูดว่าเจ้างามเนาะแม่ใหญ่
คอยเกิดวันคาน
เออๆเกิดวันคารลืม
คอยเกิดวันคานเด้อ
ใครเกิดวันศุกร์
ข้อยฉันข้อย
เสียบจุบจุบเด้อ
ฉันเกิดวันคารเออฉันเกิดวันศุกร์
มาเลยตุ้ย
หัวใจน้องมีเจ้าของ
บ่แม่นเจ้าอันไปจำมันเกิดผู้ใดมา
มอเบอร์เกิดวันคานเสียบ
อืม จูบ จูบ
เฮ้ย มึงเกิดวันที่เท่าไหร่มึงก็ไปจัดงาน
โอ้วันที่สามจ้า
เดือนไหน
บ่จาก
เดือนใด
ใกล้แล้ว
อ้าว
จือแต่ว่าพร้อมคุยรถออกลูก
ปี
น่ะ
การมึงจืดไปสิซื้อเค้กไงอยู่อันนึง
โอ้ยกะจื้อนั่นแหละเฮ้ย
แล้วเราก็ไปตูดน้ำแล้วเนาะบัดนี้
ฮะ
อืม
แล้วซื้อเค้กแค่นึงเราก็ไปตูดน้ำแล้วบัดนี้
ไผแยงอะพี่น้องเอ๊ย
มัน
อันนั้น
อืม
เกิดข่อยนะจะซื้อเค้กกันมาเกิดอยู่บ้านเจ้าไว้แล้วเนาะ
บ้าจะไปเกิดที่มันนะว่ะ
บ่ได้
จะเกิดที่ไหนจ้ะ
ข่อยก็จะเกิดไรหม่องเกิดเลยเธอหนึ่งอยู่พูนสิมาเกิดอยู่ที่นั่นตอนนี้
เออเนาะเฮ้ยก็ได้กินเค้กหลายบ่แต่ว่าเนาะเฮ้ยสิกินแต่บ่เดียวก็บ่ได้บ่าวน้ำเพิ่นกำลังปิ้งปลาจ้าแหกถ่านน่ะอยากเบิดแล้วได้เฮ้ยเอาตืมอีกถ่านนั้น
พ่อบ่เฮ้ยมาเตียง อัดพ่อมาเตียงเลยเฮ้ยพ่อปะ
ในไสเฮ้ย
นี่มันบ่ยักอันนะ
นี่ พอไหม
พอแล้วตอนนั้นแล้ว
โอเคแก้ว
เชฟประจำทีมงานจ้า เจี๊ยบฟูดฟาดเนาะอืม
ฉันล่ะ
อืม
เฮ้ย
โอ้แสบหูเด้อเนาะพี่น้องเออเออด่าเพิ่นได้เด้อพี่น้องแสบหูเด้อว่าสิอืม
เคยได้ยินบ่
ว่า
อันปิ้งป่านะเขาว่าปิ้งป่านะ
เคยมีบ่นี่นะ
บ่มีโอ๊ยของข้อยอยู่เรือนก็มีเด้อ
น้ำตามันย่อยอยากกินเขาว่า
ฮะ
ปิ้งป่าน้ำตามันย่อยอยากกินลน
อีกแล้ว
ข้อยก็มีของอีแม่
แล้วมันอยู่ในไส
คือไม่เห็นมาจ้ะ
อยู่ อ้
เฮ้ย
อืม
าวก็อยู่เฮือนนั่นแหละเนาะ
แกงหน่อไม้ใส่ใบมันน่ะแซ่บอยู่
โอ้ยแต่แซ่บแล้วเฮ้ย้ว่าช่วยๆฮอบี
โอ ยแซ่บจั่ว
กับอันจะนางเยอะเรื่องเนาะ
แห้ง เนี่ยยุ่ยๆเฮ้ยเข้าไปจ้ะ
ๆเออ
เออ
อืม
ไอ้แขกไอ้แขก
เออใบมันอ่อนนี่
เคยแกงหรือไม่ใช่ใบโออิชิบ่
บ่
แซ
ไปเห็นชุม่เจ้าเฮ็ด
บ
อืม
น่ะแกงใส่ใบมัน
โอ้ยใส่โบอิชิแห้งคัก
ใส่ใบมะพริกก็เคยอยู่แต่ใบ
อื
อืม
มันน่ะบ่เคย
ม
เออ
ใบหมักพริกกับแซ่บ
ขอยสิลองให้เจ้าเบิ่ง
ใบหมักบวบมันจะจาง
เออ เนาะ
ยิบเบิ่งดูบัดนี้คางมันแห้งนะปาน
จักว่าเค็มจั่วๆพู้บ่จัก ดอกไผ่พี่น้องเอ๊ยเหลื่อมตาเด้อือ
มันยังไม่สุก
มันรสจัดกันนี่เลย
ขอยสิลองแกงหน่อไม้อันนะให้เจ้าซิมเบิ่ง
อือฮึ
เอาถ้วยมาเอา
จักมื้อ
อื
เออแกงหน่อไม้นะบัด
ม
มันแห้งแล้วก็
มือว่างนะมาแกงให้กินเนี่ยมืออัน
เป็นอะไรเฮ้ย
มือสิมาเฮ็ดน้ำกระปุ้นน่ะเอาหน่อไม้มาแกงเลยตุ้ย
เจ้าพญาตเปลือกประเดกไอ้โน่บอก
เออ
อ่ามึง
มื้อ
มีแต่ชวนว่ากินบ่
แค่มึงคิดว่าย่านเปลืองกะ
เขากินหลาย
อืม
มื้อวันที่หกข่อยยันข่อยได้มาช่วงแลงไอ้แขกข่อยก็บ่ว่าง
เข้มอยู่
บ่หวานโจย
เออเออ
อืม อัน
ตัวสิไปไสเฮ้ย
วันเกิดคุณยาย คุณยายให้ไปเฮ็ดบุญให้
วันเกิดคุณยายอีกแล้ว
มันเกิดยายอีหยังบอก
เอออยู่เมืองนอกพูน
อ๋อ
สิไปเฮ็ดบุญให้คุณยายก่อน
สุกแล้วบ่เฮ้ย สุกแล้วบ่ สุกแล้วบ่
อยู่ใจก็
เมืองนอก
อื
เออเต้นไปเมืองนอก
ม
บ่สิเฮ็ดบุญให้เพิ่นวันเกิดเพิ่
โอ
อืมเจ๊ตุ้ย
น
เออ
้
มันไม่ไหม้
ไปเฮ็ดบุญช่วงเที่ยงนะนะ
มันไหม้ๆ
ๆเอาไปไหม้
บอกว่า
เฮ็ดอยู่สาย
แล้วนั่น
อันนั้นเลย
อยู่บ้านนะพวกนี้แหละ
เออ
อืม
แล้วก็สิออกหาแม่ยายเรียนแหน่
มันสักหน่อยเป็นเตาเนาะ
ปิ้งปลาขี้เหือนจ้า
เออ
อันนี้บ่แม่นปลาขี้เหือน
แล้วก็ช่วงค่ำก็สิเอาเค้กไปให้เด็กน้อยเป่า
อืม อ๋อ
เออ
เอาฮ้อนจ้าฮ้อน อื
จังว่าสิมีเวลาว่างแต่ประมาณบ่ายไปหาสองโมงสามโมงก็สิเมื่อเอ้ย
มพู้ อืม
สี่โมงห้าโมงมันบอกเนี่ย
พระเจ้าเขาเขาบอกให้มาหกโมงผมก็ไม่ได้มาแต่เย็นเพิ่นจังมาสิแตกหยัง
เออ เขาบอกไงมา6 โมง
เออ มาบัดกินเลยเพื่อคำกับเบิดหลาย
บ่ว่าง
เฮา
อืม
เทื่อแล้ว
กาดเกือเป็ดเกือไก่แล้วเฮาก็มาพี่น้อง
ว่างว่างว่าง
มาเฮ็ดกลางคืนแบบ
อืม
ได้ได้ได้
นี้นี่เฮ็ดตอนแรกแบบนี้
โอ้
คนสิมาซิมน่ะกับปุ่น
เนาะ
มันจังบ่เปิง
เออเนาะ
เออ เฮ็ดมันเค็มไว้บ่เฮ้ย
บ่ได้เด้อละตุย
เอาหมอของห้าผู้จะกินก็ให้มันแซ่บ
บ่
อืม
เห็นไหน
บ่ได้สิเสียชื่อยูทูบเบอร์
เออ
เออ
บ้าเอื้อหู
ฮักเสียประเดกอัน
ข้าเจ้าเฮ็ดน่ะแม่นอยู่เขาสิเอาปลาแดกอยู่เฮือนมาเขาจะมันอันนั้น
อันนั้น
หือ
พระชาประเดกอยู่เฮือนมาเฮ็ด
มันบ่แขกเขาสิเอาปลาแดกอยู่เฮือนเขามา
เออ มาแล้วอันนั้นข่อยจะมันสมฝานี่
งั้นป่านนะเจ้าคือว่าเอาฮอตไก่ผุนมา
เออป่าเจ้าน่ะมันส้ม
เออ เนาะเฮ้ย
เออ
บ่ป่านนั่นดอกเอ้ย
แห้งแห้งดีเฮ้ยถ้าเอาไก่มานะ
โอ้ยละต
ทั้งอีอัน
เดือุใกล้ไม่ไข่ตัวเดียว
ย
มันประเดกเขาจะเอามาเขาบ่ดื้อแต่อย่าเอาเข้าไก่ นะ
เออ
อืมเย็ดประเดะแล้วมันมีอะไรดิมันส้ม
เนาะเฮ้ยแนวมันอึดน่ะเนาะ
อือ
เออ
ส้มได้ไปแดกปะนะ
เฮ้ย
เสียซื้อได้เดี๋ยวมาบ้าเฮ็ดเพราะว่าได้ออกงานนั่นเขาจ้างอันได้นำกระปุ้นตลอดเดี๋ยวนะ
เนาะ
เออ
ระดับมัน
เฮ้ยแสดงว่าอยากออก
ระดับยูทูบเบอร์สิมาเฮ็ดเค็มจอดรอดบ่ได้เด้อ
ท่านอยากออกงานเอาหน้าเอาตาปานนะขาไก่เจ้าขาวมาโดนหัวขาโหคิงเอามาขาเทียมแล้วจะได้ออกหน้าออกตาโลด
เออ
ก็มักค่ะ
เนาะเฮ้ย
บอบอหัวกาดอันนี้อยู่เฮ้ย
เออหัวค่า
นี่กะยาได้ขอยอยากเอามาแต่ปลาแดกนี่ยังอยากเอามา
บอมันบ่แซ่บ
เออ เออ
ทุ่มศีรษะมันจะมาสู้หมูกินมากินของหมูวะ
ไอ้ที่มันเป็นอย่างนี้
เนาะ เออ
บ่แม่นเจ๊ตุ๋ย
จะเป็นบ่อยความมาด่ามิ่น
เออ
จ่ายแล้ว
มันเนาะป่าเพิ่นน่ะเนาะ
เออแบบนั้นแหละยังเบื้องนี่มันลื่นๆ
เบิ่ง
สุดเลย
อยู่นั่น
น้ำตามันย่อยเลย
อืม
น้ำปลาอันน้ำอันข้าวปุ้นน่ะมันอยู่ที่ปลาร้าเด้อคันปลาร้าบ่ได้ก็ห่วย
พอแล้วเฮ้ยอย่าสุกคักหลายมันสิเป็นแมพยาธิ
แม่น
อืม ให้บ่นำปิงเนาะ เพราะว่าบ่เอื้อปิงน่ะมันไหม้
ปลาแดกเจ้านะปลาแดกอะมันจะใส่แซ่บหรือเปล่า
อืม
มาจากบ้านน้ำบ้าวน้ำมาไก่
มาแต่บ้านน้ำ
เออ
นะ
มาแต่บ้านกลางป่า
ประเดี๋ยวมาจะบ้านกลาง
ป่าป่าป่าขับท้องป่ากระเดิดนี่เด้
บ้านเอียงก็ บ้านเอียง
ป่าเซ
ปลาเข่งปลาขาวนี่แหละ
บ้านยังก็ บ้านกลางยังก็
อืม
บ้าน
บ้านกลางป่า
บ้านกลางป่า
เออ
เออ เมืองไซบุรี
แขวงขโมน
สวรรค์นะ
สะหวันนะเขต
โอ้ยขโมนอยู่ไกลสังบ่เอาอยู่พุ่น
เนาะเฮ้ย
เฮ้ยแข้งขมวนนะคุณจักบ่บ้านดงกลางยังนะ
บ่รู้เด้อไผเฮ้ย
บ้านดงกลาง
ถ้าแข่งทางนั้นนะบ่ฮู้
อืม
มันอยู่จับกับคลองนะบ้านเมียไอ้ไม้กว่าไปทั้งท่าแขกนี่
บันดง
มันดงกลางเขาเอิญ
ไปจุดที่บดงคือจะเบาแล้ว
เออ
ดงกระสีนดงนะบ่จ๊ะ
เดี๋ยวมันภาคความไปนะบ้านนกแก้วทั้งไทยนะ
เออบ่ฮู้
โอ้ยบ้าน
ค่อยฮู้
บ้าน
ค่อยฮู้แต่แถวบ้านดอนอันดอนเขียวบ้านทางนี้
บ้านนกเจ้าบ่มีบ่เฮ้ย
บ้านเขาน่ะสั่งนะเลิกเลิกไปกินดองไงแม่นั่น
เฮ้ยบ้านนกเจ้าบ่มีบ่
นี่แต่สั่ง
อืม มีแต่นก
มีแต่นกแก้วนะบ่เฮ้ย
เออมีแต่นกแก้วน่ะบ่
แต่สั่งแซงเลิกเลิกน้ำก๊อกน้ำบันดาลน่ะบ่มีได้
เขากินน้ำอันสร้างบ่
มีแต่น้ำสั่งเลิกเลิกนะเพราะว่าทางน่ะมันบ่มี
อืม เนาะเฮ้ย
บ่ได้
เขาเลยยังให้เจ้าไป
อันนั้นคือคงเลยบ่
หนูนะ
คนกินกับพักซีเด้
ถ้าเจ้ามากินเจ้าขาใจกลับบอกว่านูเฮือน่ะกินคือกันนะเจ้าขามาจี้กินมัน
เนาะเฮ้ยหนูคือกัน
บ่มันบ่แซ่บ
เออ
เพราะว่าเจ้ามักตู่มันพุ่น
เฮ้ย
เออ
บอกว่าทำไมมันไกลสิผ้าเขาเมื่อหาอยู่ หนูมันก็พอได้กลิ่นอยู่ได้หนูนะ
มันจะใกล้น้ำห้อนแล้วบัด
เด้เฮ้ยไปเลยจังข้างเอา
เราไปจะเกิดมาบ่เคยหาหนูจักเทื่อ
บ่ได้ไปยืนเก็บเงินค่าข้างเราได้ลายเติบด้วยนี่เนาะเขามาลุดลุด
อืม
อืม
หนูนะมันมันมีแต่ว่ามันบ่มีผู้หา
ๆมีฉันอยากหากันคอยกินนะ
ซุ้มเจ้ากับซุ้มเจ้ากับบัตรที่ยูทูบเบอร์ดังเปรียงปากออกรถกุละคันก็อย่าลืมมาหาชุมข่อยนะเด้
ตำหนู
โอ๊ย
อ
รถถีบก็ยังบ่มีปัญญาซื้อเอื้อยเอ้ย
แต่ไฟสิออกก่อนกันก็ยังมีปัญหา
คือ
เอา
อาร์ต
ให้นางตุ้ยเลย
FC
อาร์ต
บ่เรียวล่าง
ชื่อให้
ฮะ
เนี่ยน่ะ
กุละคันละคัน
ไผสิออกก่อนกัน
เออ
อย่าลืม
เออ
คอยนะ
แท้ๆ
ระวังคือเจ้านะ
ถ้าแม่ ถ้าแม่อยากนู้นะคอยตั้งน้ำใส่หูมันก็เอาแล้วอยากได้สักสักตัวน้ำใส่หูมันก็
หลายปานใดบ่เฮ้ย
อันนี้คอยบ่ได้กินหนู
เออ
กระเที่ยวมาหาข่อยคือเข้าเจ้านี่แน่นี่มันวันมันวันนะ
อืม อ๋อเออแม่ไก่ตัวหนึ่งบ่อันนี้นะ
เออเพราะว่ามาออกยูทูบเบอร์
ยู
อืม
มามีแต่ร
ทูบเบอร์มากะเข่อยก็ใครแน่เหรอเนาะ
เออ
อันนี้มันแมนยูทูบเบอร์เด้อนี่นะ
เอามาจานนะมา จานนะมา
เงินเดือน YouTube แล้วก็ซื้อรถถีบก็บ่จบ
ไม่ไม่แมนยูทูบเบอร์อันนี้นะ
เออ
เจะมีแม่ฮักเด้บ้าอา
ยูทูบเบอร์เวอร์
เนาะ
จะมีแม่ฮักเจ้าก็รวยเหรอเฮ้ย
เออ เธอว่าเหอะเนาะ
ดวงดีคือเขา
เบาเท้าเด้เนาะ
สาธุให้มีแหน่เถาะ อืม
เบาเท้าบ่คือยังก็
อย่าไปหาเปรียบเทียบหมู่นะเฮ้ย
โอ้ยซ้ำพอหักเจ้าเป็นพ่อหักในค่ะให้มีดีกว่
เออ
บ่ต่อไปเข้าเจ้าก็ได้คือกัน
า คอยกันสิให้เจ้าเป็นพ่อหักนี่แหละเที่ยวมาอยู่บรรดุนี่
อืม เนาะเอยสิบ่ฮักหรือใครหรือบ่เขาสิฮักเฮ้ยเขาสิซังอะติเฮ้ย
แน่กันครับเป็นพ่อสร้างเขาก็บ่ได้มา
เออ
ถ้าเป็นพ่อหักเขาก็ได้มา
เดี๋ยวพอเซี่ยวบ่
เออ เนาะ
กับเจ้าน่ะก็น้องฮักแต่ว่า
เออ
บ่ตัวน่ะอ้ายฮัก
อืม
อ้าว
ลูกลุงพาย
ยังมาเว่าอ้ายได้ปากเสียเอื้อย
เอื้อยฮัก
เออ
ตุ้ยตุ้ยเนี่ยนะตบปาก
อือ
เออตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้
ตบปาก เออ
เธอมาเห็นบอกพบแก้วตอนนี้
เออ
ถูก เออ
เอามาไม่จ้ะ
เรื่อยฮักเรื่อยฮัก
เออเอื้อยฮัก
เออ เนาะ
ก็ผิดพลาด
เว้าผิดพลาด
เออ
ขอโทษขออภัยนำเอื้อยฮักเด้
มึงสิน้อยกว่ากับมึงเป็นน้ำเอื้อยอยู่ได้เอ้ย
อ
จ้า
มึงอย่าให้กูเด้อ
อืม
กูไม่ได้น้อย กูก็เท่าเลยได้เซมตับเลย
อืม
มึงเป็นน้ำเอื้อย
อืม
น้ำเอ้ย
กูน่ะไม่ได้น้อยเฮ้ยแต่กูมีผัวน้อย
เออ
กูหาเท่าอยู
หาเงินได้เนาะ
่
พ่อแม่ก็บ่หาบ่เด็กหน่อยนี่
เออ
โอ้ยบอกแล
เอาจับจับจับ้จับจับ
ว
บอกกันชั่วโมงอย่างมานั่นนี่มึงขอบพ่อแม่เขาอยู่บ่เฮ้ย
โอ้ย กูโทรบอกย่าแล้ว
นี่ระเบิดกันโป
เออ
โอ้ย
เฮ็ด โปโป
เพิ่นนั่นข่าวทั้งพ่อทั้งแม่เขาก่อนได้
ปาดโธ่
อืม
จากความเนาะ
เออ อ้าวสิบ่เข้าได้ใดเฮ้ยเสี่ยว
มันไปคุดกันนะญานะกันน้อง
คันน้องน่ะขาดเคิง
บอบ่นำเด้อคุดอันนั้นนะ
อย่ามาเว้าเด้อคนมีหลักฐานเด้อ
ประเดือนหกสิไปแถมให้เขาอยู่บ่อันนั้นนะ
อืม
นำไว้อย่ามาว่าเด้อ
กะยาเบ่มาแล้วค่ะสั้นจังสิได้ป้านอยู่
เออ
คนมีหลักฐานเด้อเจ้าคุดอยู่อะน่ะ
สั้นสิไปป้านให้ปูอยู่สั้นบ่ได้ให้ปูป้านเด้อ
อืม
กบหญ้าปูเลี้ยงมาได้ยัง
เออ เนาะ
ปัญหามาแล้วก็ไปเพื่อนพ่อมาได้มันไป
โอ้ยไปแล้วนะเขาไปก็จะ
ไปรอบ 2 บ่
สะอ่อนมือนั่นน่ะตาย
ไปเมื่อวานว่าบ่
อืม
กูได้
ได้ซ้ำ
โมดอันนี้อร่อยน้อย
เออ
อืม
ป่าเอินกบดี
เอาสวย ๆ
อันนี้ก็ตึก
จกเอา
มันไปเมื่อวานนี่คือบอกพาไปท่งไหมจังประมาณ
ในน้องนะ ตึกในน้องนะกับเขาแม่นแห่บ่หักขาดได้ไล่โตดีไปซองมันขาด
ฮ้อน ฮ้อนเฮ้ยฮ้อน
อืม
ขึ้นมาบัดได้โตลงก่อน
นี่จ้ะพี่
ครบลายนะ
เออ
น้องสุกแล้วจ้ะสุกแล้วจ้า
ใส่กบอีก มีเล็บแสงงานมากบก็ได้
โอ้ยนี่เดี๋ยวก็ยังยืดๆ
คัน
เจ๊อัน
อยู่
โอ้ได้อยู่เฮ้ยทั้งหัวมันก็ช่างมัน
แม่นคันแม่นข่อยนะ
ง่ายอยู่
ว้าว
ตัวใหญ่
อืม
คันแม่นข่อยนั้น
ปิ้งปลาขี้เหื้อนพี่น้อง
มัดคอใส่เบ็ดน่ะไปเกาะตามหมู่นะเจ้าสิกิน
เออจัด ๆ อย่างสวยงามบ่เฮ้ย
หมู่เสี่ยงตามคันน้องนะนะเออ
อ้าวเฮ้ยเนาะมาบาดหมู่กันมันงามแต่แม่เฮ้ย
เออเนาะเออ
โอ้ยใจแย่บ่เป็น
ปิ้งปลาจ้ะพี่น้องโอ๊ยแซ่บนัวหัวม่วนเด้
เห็นเงี้ยที่จะพูดก่อนที่จะพูดก่อน
อื ม มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อปิ้งปลาจ้
ผู้ใดมีกบต้องเห็นกบ
ในได้ลุงเต่านะทานอยู่บ่
า
พานพานพานมาพันก็กินโลด
อืม เออ
เอา ข่อยว่ามันยังจากมันตอนนั้น
เอามาเบิ่งอีกบัดหนึ่งพี่น้องมันจั่วๆอื้อ
โอ้ยแซ่บแล้วคันแม่นข่อยนะอยากให้มันใหม่หม้อเลยกินขี้หม้อมันน่ะจังแซ่บ
มีอยู่เจ้าเก่าทั้งลูก
เป็นมะเร็งเลยเฮ้ยจะกินอันดำอันกั้ง
อย่ามาเว้าเด้อน้อยเล็กป่านนี้ฉันมาท่านอยากเป็นมะเร็งได้
อืม
มันบริตีเขาเปลือกเลือดเขาสร้างที่ตัวว่าได้
อย่ามาเว้าฉันนะฉันบ่ได้เป็นหยังเด้อ
โอ้ยบี
ง่าย
อืม
สไลด์
มาลาผัวหน่อยเขามาเอาไปเด้
บ่
อ
สไลด์อยู่ทั้งพี่เด้อบอกเพื่อ
บ่กันฉันไปมือใดฉัน คันฉันไปมือใดฉันก็เอาไปน้ำเด้อ
สไลด์ล้างมืออยู่ทั้งพี่
บ่ขอยเอาบักนาวล่าง
โอ้
เออ
ฉันไปยามใดฉันก็ต้องเอาไปน้ำเด้อโฆษณา
บักนมมึงย่านนะนม
เออห่างบ่ได้บ่เฮ้ยยันยันอิหยังนะ
เขาจะเอาไปพ่อ
บ่ได้พื้นน้องฟื้นนะเฮ้ยอิหยังนะ
เธอไปใช้บอก
อืม
ที่นอนไปจะโมงอย่างนอนนอน
สติ
สนิหินเหล็กบ่
แค่นี้บอก
เที่ยงคืน
เฮ้ย
แค่
เที่ยงเที่ยงคืนยังไม่ได้นอน
เออ
เออ มันคู่มึงบ่
เฮ็ดอิหยังนะ ทานใส่บ่
คู่มึงบ่กูได้ยินว่ามันคู่มึง
ฉันเป็นสิครูยังเฮ้ยฉันก็ไปด้วยพ่อใจฉันนะ
เออ เข้ามาด้วยความเต็มใจ
โอ้ แล้วฉันงาม
มีแต่มึงตอบแทนเขาได้เฮ้ยกูได้ยินเขาว่ามึงไปคู่หอดเฮือน
บ่ได้บ้าเด้อสิไปหาครูผู้แสบผู้ใต้เด้อก็ใน
เออ
โอ้ยแล้วบ่ได้ดอกแล้วหาเว้าคู่ไปซื้อวัดจนคืนนึงเจ็ดแปดเธอนะซึ่งมันบ่ได้บ่ายฮอตก้นก็ซ้ำ
ยอมอยู่ใส่ก็ก็ไปเด้อ โอ้ยอย่าไปเว้าเด้อว่าคอยบ่ได้บ่ายคอยเล่นลาลา
เออ
เออ เนาะเบิ่งเว้านำเข้าฮอดบ่เว้านำใจสิไปบ่ายได้ได้ไปไง
แม้แต่มือก็ได้จับอยู่บ่
โอ้ยเขาก็บอกว่าเลยฉันอยู่แบบนี้กันไปอยู่กับข่อยบอกว่า
แม่หมออาร์ต
อืม
ฉันก็บอกตีในข่อยกินพวก
กูเสื้อมึงอยู่เฮ้ย กูเสื้อมึงอยู่คลิปหนึงกูเห็นอันน้องบาวซอนน่ะ เห็นบนนอนน่ะในใจอยู่มึงนอน
เออ
อ้าวกันนอนกับมันนี่เหรอเนาะ
มีแต่ผ้าห่มมีแต่หมอน
อืม
โห
กับคนงามเหรอเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้ขึ้นนอนเฮือนเทิงได้นอนอยู่แต่
เออ
อ้าวเป็นบ้าอยากสิขึ้นเทิง
ล่าง
เออเนาะเฮ้ย <laughs> โพดว่าเจ้างามนะสะอ่อนความงามจะเด้
อืม กันแล้วคอยคนเกิดวันคานงามเฮ้ย
มึงทำบุญด้วยยังว่าคือว่า
เออ
กูบ่ได้เคยทำบุญทำบินเฮ้ยทำ
งาม
ว่าสินกับบ่เข้าฮอดวัด
บุญทรายนะ บ่แม่นสิว่าไปทำบุญจังไดผู้ชายมันก็อยู่ในจับทองเนาะ
เออ
มันอยู่ในลิ้นไก่นี่
เออ เขาสเขามาด้วยความเสน่หาบ่เฮ้ย
โอ้ยแม่ ตุ้ย ขี่แต่รถใหญ่ลงไปนะ
อืม
นั่นแหล้วจังหวะเป็นชิปเช้าพัน
เนาะ บ่ได้ไปค่ายฮีนะเนาะ
เฮ้ยเขากับปุระดับจำกันเลย
แล้วไปกะย่าได้ป้าเอ้ยเขาสิน้อยเจ้าบ่เรือยังมาได้เมียเขาเข้ามานะ
บ่ได้ไป ค่อย ค่อยบ่แลนไปเฮ็ดตึกแฮงอยู่อะเขาไปค่ายฮีในคะนองกันเนาะ
อืม
มึงมาย่านปัวเปื่อยบ่หอมึงน่ะ
บ่ได้ญาติเด้อตามเมียเขานะก็บ่ได้ญาติเด้อ
แล้วไปตุ้มน่ะไปหาไปเป่าบ่ได้เป่าให้ได้เด้อ
เออ เออ ผู้เป้าก็เซ็ตแหละ
อย่ามาเว้าเด้อ
อืม
บ่กล้าบ่กล้าเปิดให้เป่านะ
หญ้าลีแพ้บ่ได้อึดตายยากข่อยสิไปให้มันบ่ยุ่มบ่
เออ เนาะเฮ้ย
ข่อยเอาหญ้าลีแพ้มาต้มกินมันก็ยุ่ม
เออ
หาปาราสิถือไปเบิดทุกโลกอย่าลิเพกัน
ก็อ้าวปาดบ่ดีบ่ยุ่มซื่อๆเนาะ
อืม
โอ้ยขอยยันลูกขอยจื้อได้คำเบาคำนี้
อืมใครอยู่ดอกมาเบิ่งโทรศัพท์อยู่บ่จื้อดอกบ่ได้ยินดอก
เออคันเบิ่งโทรศัพท์แล้วบ่ได้ยินดอก
เออ
ใส่บ่เฮ้ยเอาขี้เถ้าใส่จังหน่อยบ่
เนาะ
ใส่บ่ขี้เถ้าใส่จังหน่อยเนาะ
บ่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 ใส่ก็อย่าเฮ้ยมันอันนี้อยู่
จุ้งอยู่ใส่บ่ใส่
น้ำมันมันหยาดลงแต่ว่า
ปงเด้อเข่านะคันพ่อน่ะปงเด้อ
มันก็ยังมันกล้ามก็อยากกินตัวกล้ามมัน
นี่จ้าอีกหีบหนึ่งก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ก็อยากกินตัวกล้ามมันให้มันกล้ามก่อน
อืม
เออให้มันกลางก่อน
เออใหม่หม้อนะแฮ่งก็แซ่บนะเฮ้ย
เออเฮ้ยอย่างหัวดิ
ข้าวหู้เนี่ย หัวหยังอ้าย
หุงข้าวมากินกับปิ้งป่าเคย
เอา
อืม
แต่แนวนั้นแต่ว่ามันจะบริปั้น
กินข้าวอันนั้นก่อนเลย
คอยอยู่กรุงเทพเขาหนึ่งข้าวเหนียวคอยบริกินเด้อ
บอกเขาเฮากับมีในติ๊บน่ะ
เออเขาอัน
อลีบอก
คอยขี้ข้านปั้นอันนี้มันกินง่ายก็ดอก
ข้าวนะติ๊บอันบ่รถน่ะก็มีอยู่
ข้าวเฮาในบ่อรถก็มีอยู่
เขาเล่าก็มี
โอ้
ติดบ่อรถตลอด
แม่นบ่แล้ว
อ้าวก็สิมากินคันหมู่ก็คือสิโพดหั้นเดะก็ตื้อถือมาแต่ว่า
เออ
เฮ้ย
แม่นความเขาหลอกครอบเด้อ
แม่นจักควมแต่แต่
อืม
มีแต่พอได้รับบ่ได้ถือน้ำโม
โอ๊ยเสียใจ
บ่ได้พี่บาทก็ได้ว่า
มามาดไว้เหรอบ่
ข่าวมันสองสามร้อย
จะมาเขา
ก็ได้ว่ามาเฮิร์ดมันข่าวสองสามร้อยพี่บาทสิถือมาหาสิแตกเนี่ยก็มากินกว่าเฮ้ย
เออ
มาแต่ตั้งมือนึงเนาะ
เออ
เนาะคุณป้าเนาะ
อืม อ๋อ
เนี่ยอะไรก็ขึ้นละซ้อเดี๋ยวกูเนี่ย
อืม
คิ้ว
พูดว่าเจ้าแอวดี
คิ้วเฮ็ดคือคือป่าเจ้าน่ะนี่
เอาเจ้า
อืม
นะเฮ็ดนี่นะ
มาตั้งไว้ในในก้นกันนี่เฮ้ย
เออ
นี่นะ
พู
จะเฮ็ดเป็นอยู่
อืม
เออบ่เป็นมาลุ
เออ อย่าไปเฮียนเอาเด้อลูกเด้อ
อ่ะตุ้ยแกมึงก็ได้ตุ้ย
ฮะ
แกมึงดู
อ้าว
จักเขายันไปภายนั่นอยู่คนเขาห้านมีแต่เอาซิเล็ก
โอ้ยน้ำตาลนี่ยังไม่ได้เปื่อย
อืม
บ่เป็นบ่
น้ำมันได้ใส่น้ำ
โอ้ยรถคืออยากยุดตุ้ยเข้ามานำหามึงนั่นไง
น้ำผ้าเหรอ มันไม่ใช่น้ำเหรอ
โอ้ยเขามาสวนทางกันนั่น
โอ้ยตุ้ยตุ้ยไม่ไม่อย่าตุ้ยตุ้ย
โอ้ยแสบเด้ แสบเด้
ไม่ไม่แล้วเอามา
แสบเด้แสบเด้
คอยสิหลีกกัน
เดี๋ยวเขาจะมายุดเอาตุ้ยไป
อืม
อืม
เขาเจ้าหลีก
จะมาซิ่งโตบาลอนสิแย่งได้บ่
อืม
เห็นว่าคอยแบบนี้คอยกับบริซื้อเสื้อไปโททีมแล้วจะยังมาเวเสื้อก็เด้อ
เออ เนาะเฮ้ยข้อยเซิงแต่ผัวข้อยเด้อบ่
แต่ที่จอดตลาดอยู่ในรถนะ
อืม
พวกคอยมานำเด้อคอยถือตีนเด้อ
ยังอีกหีบหนึ่งจ้ะพี่น้อง อีกหนึ่งหีบก็แล้วแล
เออไปแล้วเขาจังมาแล้วเดินกว้างอยู่บ้านเขานะมีเดินเด้บ่จอดรถ
้วเนาะ อืม นี่จ้ะพี่น้องจ้าปิ้งปลาขี้เหื้อนจ้า มัน
แล้วบ่มีกระตุกให้เปลี่ยนบอกแคน
จ่วยๆ มันจ่วยๆ พี่น้องเอ
ไอ้แทน้นะ
ย มาเด้อมาเด้อมากินนำกันจ้า
เออระยะแล้วบัดนั้นอันนี้
เออ อะไรพี่น้องเอ้ยว่าไลฟ์ใหญ่ห้างเปิดผู้ไม้เข้ามาเป็นแห่งไลน์เนาะก็สิเข้าเก็บ
อันนั้นมาป้าไว้นั่นประตูหัวให้แล้ว
ถ้าก็จะมากินให้เพิ่นเบิ่ง
ภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้แหละบ่เฮ้ยนะสบายดีจ้าติดตามคลิปพรุ่งนี้เด้อพี่น้องเด้
พาเพิ่นมีอยู่บอก
สบายดีเด้
อสบายดีจ้า
อ